เขาไปไหนของเขา อ้าว ใช่ไหม ช่วยกันดูหน่อยค่ะ ใช่เขาไหมคะ ใช่แน่นอน ทิ้งให้ฉันอยู่ร้านคนเดียว แล้วตัวเองแอบไปไหนมา โอ้โห น่าด่าไหมคะคุณลูกค้า ไปไหนมาเนี่ย ฮะ อู้งานไปไหนมาเนี่ยเธอ โอ้โห จะเกินไปแล้วนะ มันจะเกินไปจริงๆค่ะคุณลูกค้า
ทำไมหรอ ฉันไปถ่ายคอนเทนต์มาจ้า ถึงฉันจะไปคนเดียวนะ เนี่ย ฉันก็มีน้องขาตั้งกล้องตัวเนี้ยไปนะ สะดวกสบายมากจะบอกให้ เขาสามารถ ทำคอนเทนต์คนเดียวก็ได้ ไม่ต้องหาเพื่อนไปให้ลำบากเลย อ่ะ เนี่ย ดูดิ ขาเขาแข็งแรง กางได้ สูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เซนติเมตรนะ จะบอกให้ เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม ใช้งานก็ง่าย ดูดิ ใช้งานก็ง่ายนะเธอ นี่ใช้งานก็ง่ายนะ ฉันไปทำคอนเทนต์คนเดียวอะสบายมาก น้ำหนักก็เบาด้วย แถมราคาก็ถูกแสนถูก ไปเลย ไปจิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะ ช่วงเนี้ยเขา flash sale อยู่ เร็วๆรีบไปจิ้มมา